ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน Gamerfusionbaseth อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Gamerfusionbase ทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม M FUSHER คนเดิมนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Call of Duty Black Ops ในโหมด Zombies กับ The Oz นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้าออดคนเดิมเพิ่มเติมเรื่องกู้
บาตาซานี่เป็น
ลั่น
John_wickz นะครับ
สวัสดีนะวิกเองไง
เออ แล้วก็ Kitaro man นี่ก็พี่เคนะครับผม
สวัสดีครับผม
ไอ้ย่าส่งเสียงกันหน่อยทุกคน
กรู
โอเคครับเริ่มเลยดีกว่าเราไม่ไม่รอช้า
อ่ะ อืม
มาจะพาลองโหมดนี้ก่อนเลยเพิ่งผมเพิ่งไปลองมาส่วนตัวแล้ว โคตรมัน
เล่นไงวะ
มันจะเป็นพกล้องมุมมันจะเป็นกล้องมุมสูงเว้ยมึงรู้รู้เลยอะ
พาคนไม่เคยเล่นมา
กล้องมึงโดน
เข้าไปแบบ
ฮะ
อืมไม่เล่น first person แล้ว
สองดีเหรอ
เฮ้ยอยากเล่น first person เหรอพ่อหนุ่ม
ไปพา พาให้ลองก่อนไงแบบประเดิมก่อน อันนี้สนุกอันนี้สนุก จริงๆจริงจังด้วย
อ๋อ
เหมือนนี่ปะ
ยัง โอ้โห
เอาเฮ้ย
เล่นไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์
กดหัวเลยกูกดหัวเลยกู
พี จี กูตัวไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เกม Black Ops ใช่ป่าวะ
Black Ops Black Ops เดี๋ยว Black Ops
เฮ้ยกูได้ อาร์พี จี
ไอ้เหี้ยกูหันไม่ถูกแล้วเนี่ย
ดูสีดูสีดู ดูสีเอาดูสีเอาครับดูสีเอาครับ
กูมี อาร์ พี จี
ดูสีเอาว่าใครสีอะไร ผมสีเขียว
เล่นไงวะ
ผมสีเขียว
เล่นไงวะ
ประเด็นกูคือสีอะไรวะ
กูคลี
ไอ้
ผมหาสีตัวเองไม่เจอ
น้า น้าแดงเว้ย
เอ้ยผมสีฟ้า
ดาแดงผมเขียว
ของผมสีเหลือง
เว้ยผมมีอาร์ พี จีอุ้ยของของดับของดับของดับเก็บเก็บให้หมด
อ๋อสายเหลือง
ของกู
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันให้ไปไหนอ่ะ
ไปนี่ไปนี่ ไปได้สองข้างจะไปไหนก็ได้
อุ้ยยิงตูด
เออไงมันไงล่ะ ง่ายปะล่ะ
เออกูได้ อาร์พี
อ่ะเราลองมาให้
จี แล้วกูไม่สนใจ
มันไม่มีเป้าเลยอ่ะ
เล่นดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประเด็น
เออแม่งไม่เหมือนใน Shadow Shadow Ground อะไรวะ
เฮ้ย พี่มีเกาะเว้ย
ดูปืนซะก่อนไม่มีนั่นด้วยเวย
เฮ้ยอี
ปืนนี่มี reload ด้วยนะปืนอ่ะ
แม่งกูยิงมั่วซั่วถั่วเหลืองเลยเฮ้ยของกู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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ยอม
ไอ้กดใช้ไงวะ
เก็บเก็บผมได้เออ
อ้าวเฮียแม่งโกงนี่หว่า
นาออสทำไมยืนนิ่งอ่ะนาออส
นี่ไงเก็บของอยู่ไล่เก็บของอยู่
เก็บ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  เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างคอ
งงสี งงสี
อ้า
เอากูได้
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันพุ่งได้วะ
เฮ้ย ไอ้ยักษ์
อ๋อมันพุ่งได้
ว้าวสนุกว่ะ
งงสี
ไม่ต้องไม่ต้อง reload ด้วยเว้ย
เออเห็นไหม
มันไม่มีเป้าให้อ่ะเล่นยากอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ
เออ
กู
้โหเจ็บปราด
ใครได้วะ อ๋อ นี่ห้องโบนัส
เอาตังค์มาทำอะไรวะ
นี่แหละ
นี่ห้องโบนัส
อุ้ย อุ้ยอุ้ยรอบโบนัสกูนี่เก็บเลย
เอาตังค์มาทำอะไรวะ
จังหวะนี้นี่
อัพปืนเปล่า
ไม่รู้ไม่ต้องมีอัพมั่งเก็บไปงั้นน่ะ
เฮ้ยเอามาดิ
เอ็ดเค
เฮ้ยกูเจอเล็กเรียนด้วยกูกู
ไปดิ กูไม่ให้ไปแล้ว
เฮ้ยมันให้เลือกไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้แล้วแต่กูมาห้องทางขวา
เล่นไงวะ
ไปไหนก็ได้โตแล้วเว้ย
อย่างล้าเลยเฮ้ย
กูได้กูขอกูขอกูมีถังไอ้ กูมีถัง
อุ้ย
กูมีถัง
ใครมันเอาถังมาเล่นวะเนี่ย ว้า
มันไม่มีเป้ามันยากว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอาละ
แม่งกูนี่โคตรนูบเลยยิงมั่วตัวถั่วเหลือง
หมุนรอบตัวหมุนรอบตัวเลยนะ
รถตัว
เฮ้ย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 
รถฉันรถเธอ
หมุนรอบตัว
เฮ้ยกู spin bot นี่หว่านี่
เออสปินมาเฮไล่
spin bot เฮีย
ขาด
เราไล่เรา
โคตรโกงอ่ะ
spin bot
อ้าวกูตาย
ตาย
วาย
เฮ้ยทำไมผมตายเอ้ยครั้งเดียวตายเลยว่ะ
เออเยอะตายบอกแล้วที่เจอตาย
คืออะไรวะ
เอาบ่อเอาบ่อ
รู้ป่ะ
เอาบ่
แม่งโคตรโกงมันต้องโดนสักตัวเหรอวะ
spin bot spin bot ไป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 ครับไปแล้วโอ้โหจะเล่นกันอยู่ได้
ไหลเล่าไหลเล่า
สภาพเหมือนเล่นเกมอาร์เคดอะ
เมาส์กลางกดใช้ระเบิดนะเมาส์กลาง
มันต้องโดนสักตัวเหรอวะ
เฮ้ยเอ้ย
อ่ะ
ของกูของกู
เอ้ย
กูได้กูได้
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
กูได้
มีไฟ
spin bot ไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ
หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัว
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้โห หมุนตัวไปเรื่อย
กู spin bot ไอ้เหี้ย
อยู่สปินไล่ลาว
กูแม่งโดนทีเดียวตายเลยนี่หว่า
โอ้ตาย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 กูตาย
ไล่ลาว
ไม่ได้กินกูหรอก
อยู่สปินไล่ลาวไล่ลาว
ไรเราเว้น
หมุนตัวหมุนตัว
แม่ง
หมุนตัวหมุนตัว
กูนี่มาเดินเล่นเลย
กูว่าทำไมตัวบังคับไม่ตรงตามตัวเลย
ระเบิดกดเมาส์กลางนะ
วิเชื่อวิ
ระเบิดกดเมาส์กลาง
โอ้เจออะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยอะไรอะยานเหรอ
ยานยาน
ดูดดูด
อ๋อวาร์ปวาร์ป
ด่านมันจะแคบขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
หมุนตัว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 
เฮ้ย อะไรเนี่ย เออเฮ้ยไอ้กูตายเลยพ่อหนุ่ม
วิกกากจังครับวิก วิกกากจังครับ
นี่อะไรวะเนี่ย
กู ยิงไม่เยอะเว้ย
เรามาตั้งสี่คนนะเว้ยอ้ายมา
กูช็อต ร้อนแรง
แต่เน้นแต่เน้นชีวิตรอด
ร้อนแรง ร้อนแรง
เฮ้ยเป็นไก่มีไก่ด้วย
ไก่ยิงได้ไก่ไก่ยิงได้ ดูไก่ดิ ไก่ยิงได้นะมีปืนยิงให้ด้วย
นี่นี่ดูกูร้อนแรงไว้เฟสร้อนแรงร้อนแรงอ้าวตาย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
ควาย
เฮ้
อยู่สปินไล่แล้วไล่แล้ว
ย
เล่นไงวะ
อ๋อไอเลือกเอาจะไปไหน
เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยบอส
เฮ้ยบอสมาบอสมา
ลิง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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
กูเข้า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 อ้า
เอาเพื่อนเราเหรอ
อ้าว
เออไปไหนไปไหน ไปบนล่าง
กู
บนล่าง
ทำไมกูตายอ่ะ
บนล่างขวา
ไม่เอา
จะตาย
ไม่รู้กูไปทางนี้กู
<laughs>
โอ้โห
ยูสปินไล่ลาวไล่ลาว
หมด เฮ้ยอาร์พีจีเอาไว้กู กดยืด
เฮ้ยกูมีนี่ด้วย
จอง
กูปืนไฟก็ได้วะ
โล่โล่
กูเก็บหมดกูเก็บหมดกูมีวิ่งไวด้วยว้าว
กูไม่เคยได้เหี้ยอะไรเขาเลย
รู้สึกมีน้อยใจนะครับตอนนี้
หมุนติ้ววิ่งวิ่งเอ้ย
เออ
ไม่ได้กัน
เฮ้ยเฮ้ยปืนโอ้ย
เก็บไปหมด
เผาเผาเผาแม่ง
โอ้ปืนอะไรวะน่ะ
เป็ดเผา เริ่มกูมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เผาเผาเผา
เฮ้ยเฮ้ยบอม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 
โอ้โห
บอม
พี่เคอย่างเงี้ยดิพี่เคพี่เคอยู่ไหนอะ
โอ้โห
ตาย
กูตาย
เฮ้ย
เฮ้ยนกพิราบ
งงสี
นกพิราบเอานกพิราบไปกู
งงสีตัวเองตอนนี้งงสี
เฮ้ยไปแล้ว
ไอ้นกอะไรนกอะไรร้องไม่รู้
เฮ้ยอืมไม่ได้แดก
กดวิ่งเร็วทำไงวะไป
เป็นเกมที่โง่มากอะฮะ
กดวิ่งเร็วทำไงวะวิ่งเร็วอะ
กดวิ่งเร็วกดกดชิป
แม่ง
มันไม่กดให้มันมันเก็บไอเทมอ่ะอย่างเงี้ยวิ่งเร็ว
เดินกูยังติดเลย
อ๋อ
เอ้ยหลังเข้าหลังเข้า เอ้ยปืนไป
อยู่สปินไล่ลาวไล่
ปืนไป
เฮ้ย
ลาว
เบล
เฮ้ยกูตายแล้วนะวะ
น
กูตาย
เบลน
น้าตาย burn burn ยี่ต้อง burn ยี่ต้อง burn
กูมองไม่เห็นเร็วจริง เหี้ยนกกูแม่งบินปับอยู่ข้างหลังกูด้วยนะดูดิ
อะไรวะมันบอกให้ถอดปลั๊กอะไรวะ
อยู่สปินไล่ลาวไล่ลาว
ไอ้ไอ้เอาของเออ
รถถังด้วย
เฮ้ยมีรถถัง
มาทางอะไรวะ
ได้รถถัง กู
ไปยิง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  ยิงมันยิงมัน
อย่ายิงกูกูยับเลยใส่ยับเลยเชฟก็ได้รถถัง
เฮ้ย
โอ้โบนัสเงินเงินเงิน
โอ้ยแม่งเอ้ย ว่าแล้วไอ้พวกนี้แม่งชอบขุดทองเนี่ย
อ้าว
<laughs> ตาไม่ใช่สายเหลืองด้วย
เฮ้ยฝนตกแล้ว
เอาไปเลยทองอ่ะได้
ไหนนะ อ้าวเลย
เอาเอาอุ้ยอุ้ย Zombies เด้าเฉย
เราเฉย
อยู่สปินไล่ลาวไล่ลาว
ไอ้ไปมันมีฉายา มีชื่อจีนด้วยด้วย
เฮ้ยกูขออ่ะกูได้กูได้
ไอ้ไอ้จอห์นวิกอะ หวังเต้าเฉย
ว้าวเหลืองเฉย
อ๋อ
กูคอ
หวังเดาเฉย
อ้าวกูตายเฉยใครสีเหลืองเนี่ย
กากกากมาก
ชุบกูที
easy
เฮ้ยเจอเจอรองเท้าเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กูมีใบ
เหี้ยเอ้ยเราเรา
เอา
นะออนไม่ทัน
มีเราแดงกูแล้วเรามีแดงกูแล้วเรามีแดงกูแล้ว
โอ้โหยากยากมีเป้าด้วย
แม่งด่านมองยากที่หายเลย
งงสีตอนนี้งงสี
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งยังอุตส่าห์กลางคืนอีกนะ
โอ้ทองทอง ทองเอาทองมาให้กู
ไปขึ้นจานขึ้นจาน
อ้าวไม่เก็บทองเหรอ โอ้โหช็อตช็อตดัก
โอ้โหกู
เฮ้ยช็อตกันช็อตกัน
ขวา
ขอ
โอ้ยไอ้เหี้ยแดกเลย
ใครแย่ง
แล้วกูเดินไปไหนนั่นนะ
โอ้เยี่ยลูกซองเหรอเนี่ย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ลูกซอง เยี่ยลูกซองโคตรแรงเลยตัว
เฮ้ยช็อตช็อตช็อตกันช็อตที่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 
โอ้โหอย่างแรง
เฮ้ยผมตาย
เอาเหี้ย กูโดนไฟช็อตไอ้สัตว์
กูรวยแล้วกูรวยแล้วเงินทอง
เฮ้ยมันมีพลังชีวิตแน่เนี่ย
เงินทองไหลมาเทมา
เออ
โอ้ย The Fat พัง The Fat อ้าวชิบหาย
เออ
เฮ้ยมันอึดขึ้นด้วยวะ Zombies เนี่ย
ไอ้เหี้ยโดน กูตาย
เฮ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหลือกูวะเหลือกูวะ
ชุบกูหน่อย
เฮ้ยเธอเธอเล็ดเธอเล็ดไปเอาเธอเล็ด
ไม่มีชุบไม่มีชุบ
เอาเฮ้ย
ชุบกูที
เฮ้ยไปเอาเธอเล็ดเร็ว
เฮ้ยผมไม่ได้เกิดแล้วว่ะ
ไม
หมดรอบแล้วมั้ง
ไอ้ใครชุบชีวิตวะเนี่ย
่
ชุบไงวะ
ไม่มีชุบไม่มีชุบป่ะดิประเด็น
อ้าว เดี๋ยวกูคนเดียวอ๋อสองคน
ชุบกูที ฮัลโหล
ชุบไงวะ
เดินไปชุบอ่ะ
ไม่มีชุบ
ชุบไงวะ
ตายแล้วตายเลย
นี่ไงหัวสีฟ้า ชุบกูที
ออกมาแล้วนี่ไง
อ่ามาแล้วอ๋อจบรอบนึง
เออ วิดเดอะแฟต
ได้ลูกซองเว้ยได้ลูกซองเว้ย
เฮ้ยระวังไอ้นั่นมันช็อตด้วย เหี้ยแม่งกูเก็บไม่ทันใครก็เลย
รวยไม่รวยมาก
เฮ้ยช็อตช็อต
ทองทองทองคุณทองคุณทอง
ขุดทองเรียบร้อย
แล้ว Zombies อยู่ไหนวะ
You're spin my head like
เป็นบอท ไอ้ไก่สปินบอท เฮ้ยกูเจอฮอ
เฮ้ยคอคอ
โอ้
กูเป็นฮอกูเป็นฮ
ไม่มีคอเลย
นาออสเลยสุดยอด
อ กูเป็นฮอกูเป็นฮอกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งเฮ้ยมัน
เหลืองตาม
โอ้
มีเวลาก่อวะ
ผมมาสีเหลืองตามผมมา
โอ้ย
เราจะบุกกันนี้ทางเดียว สบายกูละมึง
ฮอสปินบอท
หนาโคตรโหดอ่ะ
เฮ้ย ไม่ฮอไม่สปินวะ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
บนเยอะบนเยอะล่างเยอะล่างเยอะล่างมาล่างมา
เฮ้ยกูตายแล้ววะ
ล่างมาล่างมา
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังเข้าเฮ้ย
Holy shit oh my god holy fucking shit
โอ้ โห ว้าว มาดุมยา
It's not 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 come true please
นี่ไงโดนระเบิดกูเข้าไป
don't kill me
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นาออสอะไรวะน่ะ ลิง
อุ้ยอะไร
ลิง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 
ระเบิดระเบิด
ระเบิดหน่อย
ลิงพวกเราลิงพวกเราลิงพวกเรา
ไปทำพีจีมาพีจีมา
มันจะล่อ Zombies
โอ้โห
ปุ้ง
เอาพีจีพีจีพีจี
อะไรกี้
ยิงมันยิงมัน
ไม่
ไปตั้มมาไม่โดนเหี้ยเลย
ตังกันแหละ ตังตังเก็บอตัง
เย้
เอ้ยอย่าดันกัน
ตังมา
เย้
เซ่
ไปแล้วเว้ยไม่ให้เก็บไปแล้ว
เย้ เย้เย้
ตังกูมา
กูไปแล้วไม่ให้เก็บ กูไม่ให้เก็บ
ตังกูมา
เอ้ยกูจะพีจีเอ้ยพีจีเว้ยเอ้ยกูถือก่อนเว้ยกูถือก่อนเว้ยยิงปืนไฟดีกว่า
นาออส
ตายซะพวกมึงกูสปินบอทโอ้
เครื่องบินบอด
กูสปินบอทโอ้
นะนะนะผมมองไม่เห็นนะใจเย็น
นะเจนะเจมองไม่
นะ
กูสปินบอท
นะมองไม่เห็น
กูไม่สนกูไม่สน
เออ
เอาหมดแล้วเย้ยสปินบอทกู
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไหลแล้วไหลแล้ว ลูกข่างลูกข่าง ลูกข่าง
เฮ้ยระเบิดระเบิด เอ้ย
เออกูอยู่อย่างนี้แหละ
เอ้
พังลูกข่างพังลูกข่าง
ยมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
กูขอ
เฮ้ยขอขอ
กูได้กูได้
กูมีพลังเว้ย
เอาตาย
โอ้ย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 ไอ้กูได้เพชรด้วย
อ่ามีคนตายว่ะ
เฮ้ยเธอเล่นเธอเล่น
กูได้
เออ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
นั่นแหละดีมากเธอเล่น
ทำไม Zombies มันอึดจังวะ
อึดขึ้นนะมันอึดขึ้น
เออมันอึด
แต่มาสี่คนอย่าไปกลัวดิเอาพี่เคไปไหนอะ
มันจะมากี่กี่รอบวะ
มาสี่คน เฮ้ยเฮ้ยมีตังตัง
อ้าวไอ้เหี้ยตายอีก
เอาด้วย <laughs> ทำไมช็อตนี่โตเลย
โอ้ย ไปโดนไฟช็อตตาย
ไอ้กูเก็บเพชรก่อนไอ้สัส
ไปเก็บเก็บเพชรเก็บเพชร
ดูมันยิงเพื่อน
ของใครไม่รู้เก็บเก็บ
โอ้ย
เก็บกูเก็บ
ไปไหนไปไหนต่อวะ
กูไม่ไปกูเก็บเพชรก่อน ไหนไปไหน
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ดูบันไดก่อน
ไอ้นี่ โยเต็นมาเฮดไล่ลาวไล่
ซ้ายซ้ายไปทางซ้ายทางซ้าย ซ้าย
อ๋อซ้ายซ้ายไอ้ไปลงไปซ้ายดิ
ลาว
นะโดดไม่ได้ติดกำแพง
When you go down when you go
หมุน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 
มีแอบกวนตีนเล็กน้อยนะครับตอนนี้
สปินไลท์ดาว เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเฮ้ย
ลิง
กู
ตัวอะไรวะ
ลิงลิงปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
ถึงก่อนกูถึงก่อน
มือ
มันปล่อยมันเรียก
เออกูถึงก่อน
ไอ้ลิงโคตรน่ารักเลย
เอาเฮ้ยมาเปิดมาตายเลยว่ะ
เฮ้ยหลังกูมาแล้วเฮ้ยหลังเข้าเว้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยแกนลิงแกนลิงแกนลิง
แกะลิงแกะลิงแกะลิง
กูได้กูได้ โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ตาหน้าเข้ามา
Zombies Zombies โยกอะไรเนี่ย เฮ้ยเออ
เอ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์พี
ไม่เราจะกลัวตังก่อน
จี อาร์ พีจี อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี
อาร์ พี จี
โอ้ย
อาร์ พี จี
โอ้ยเหี้ยกูโดนมาย้อนตายสัตว์
ตอนนี้งงตัวเองมากใครเป็นใคร อะไรยังไง
แล้วแมปกลางคืนมองอย่างยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
วนวนโอ้โหอย่างโหดอย่างโหดจ้า เอาไงฟ้าเอาไงฟ้า
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
มาโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไฟช็อต
เอาเฮ้ยตาย
โอ้โหแล้วโอ้ย The Flash The Flash
อย่าตีอ้ากูตาย
ฟัง The Flash
จนได้
เฮ้ย Zombies Zombies Zombies
อย่าเก็บเพชรกู
ไงล่ะฟัง The Flash
น้านี่ยืนนิ่งเลย
เอาเก็บตังค์กันข้างล่างเหรอ
ควายไปแล้ว โอ้โหด่าอะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้สปิดเออปืนอะไรวะ
มีไก่ด้วยอะไรวะ
ไอ้ปืนเลเซอร์
อุ้ยอุ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ปิ้ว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 
โอ้ย Zombies เฮ้ย
อุ้ยเร็วะเนี่ย
ไอ้เอี้ยวเอี้ยว
อ้าวเฮ้ยโดนโดนตัวที่แดงปะเนี่ย
เอี้ยว
อุ้ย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 
เฮ้ยกูตาย
เหลืออยู่สองคนเนี่ยนะ ใจเย็น
หืม
โอ้โห
เอา
ไอ้เหี้ยมันมีถังเป็นบริวารเลยสัตว์
อ่างหมุน
อย่างอื่นแดดมันอืดขึ้นมาก
มันคานกับพื้นเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยชนกันชนกันชนกันมา
ว้าว
โอ้รถรถกันอย่างรัว
อ้าวลงไปนอน
เออ
ปันเชอร์ตายแล้วเหลือพี่เคพ
ไอ้หลอดมึงเรียบี่ร้อยหลอด
เคเอาถัง ถังถัง
ได้อะไรไปเยอะแยะเลยวะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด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 เย้
เฮ้ยตายเฮ้ยตาย
เออ
ไอ้หลอดโดนแดก
ผมสีเขียว
ไอ้จะเค
เอาเลย
นี่กูที่หนึ่ง
อ้าวกูกากเลย
นี่สางลาง
ก็ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิป Zombies
ออมบี้อะไรของมึง
โคตรเหลือน
กูเรียกเขต
โคตรเหลือน โอ้โห โคตรเหลือนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ตัดไปเท่านี้ก่อน
เอาเฮ้ยอะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว แล้วทำไมกูโดนลิงเตะเงี้ย
บ๊ายบาย
เอ้า อะไรมึง